เอ๋ชื่อน้องอะไรครับสุกัดเริ่มเลยครับโอเคเกิดปกป้องเงียบหน่อยครับอือหือบานาน่าบานาน่าโอเคเกิดอือหือบัตอือมันดีเ o ิดอือหือข้าวข้าว Yes เกิดอือหือ Fish good อือหือ

Okay. How? Cows. Cows, very good. Mm hmm Mm-hmm. Good. Mm-hmm. Good. Elephant. Very good, okay.